สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ มาอยู่กับน้องวัว น้องวัวเยอะแยะ น้องวัวมี อันนี้น้องฟอ น้องเบียร์ อันนี้ก็เกิดเดือนกันยา น้องกันยามั้ง จำบ่ผิด ก็มาอยู่คอกวัว มาอยู่กับวัวนะคะ คือเหงาเนี่ย วันๆไม่ทำอะไรเลยแต่วิจารณ์ชาวบ้านเขา นี่นะคะ มาอยู่กับน้องวัว น้องวัว มาใหม่มาเพิ่มสองตัว แล้วก็น้องดาวก็คลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย หัวตำ เล่นหยังดอกนั้น อันนี้ก็ก่อไฟยามเย็นนะคะ มาอยู่กับน้องวัวยามเย็น มานั่งเล่นกับน้องวัว นั่งเล่นนะคะ มาก่อไฟ อันนี้ก็พ่อเป็นคนก่อ ก่อแล้วนะ เหยียบไฟเด้อ อันนี้ก็ให้เอียงก็ข้าวโพดเป็นที่เรียบร้อย ข้าวโพด อาหารวัว นี่คือน้องใหม่เรานะคะ น้องใหม่อยู่ตรงนู้น ใครติดต่อสนใจดูวัวทักมาได้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกล้องหลัง นี่ <laughs> นิ่ม แม่มันเลียตลอดเลย อันนี้ลูกของนี่นะคะ อันนี้แม่มัน อันนี้ลูกมัน อันนี้ตัวใหม่ แม่ใหม่ แม่มาใหม่ อันนี้ก็น้องฟองเบียร์ เอาสิบ่อยู่ไกลมัน สาวน้อย นี่นะคะ น้องดาว แล้วก็นี่ก็ลูกน้องดาวที่จะมาถ่ายให้ดู ตอนคลอดถ่ายบ่ทันนะคะ คลอดกะทันหัน คลอดเร็ว คลอดไววาโพด คลอดปุดคลอดปัด คลอดแบบบ่มีไผฮู้ มาเห็นอีกทีคือคลอดแล้วนะคะ คลอดน้องมาแล้ว นี่คือได้จักมื้อ 3-4 มื้อ 4-5 มื้อนะคะ ลูกของน้องดาว คลอดแบบคลอดเร็วมาก ตอนเช้าก็มาเบิ่งนะคะ แต่แบบ ก็แบบ บ่เห็นคลอด พอเขาเจ้ามาเบิ่งงัวเท่านั้นแหล้ว ว่าเอ้า ลูกงัวหยังคือมาอยู่นี่ว่าซั่น ผลสุดท้ายน้องดาวคลอดลูกนะคะ ได้ตัวนี้มา ได้น้องมา น้องน่ารักมาก อันนี้ก็คือแม่ นี่ก็คือลูก เป็นตาแพงคัก น้องงัว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้นนะ นี่นะคะ รูปร่างของน้อง น้องไม่กี่วันเอง น้อง 3-4 วัน 4-5 วัน ตัวน้องก็จะประมาณนี้นะคะ น้องชื่อหยังบ่รู้ ทันได้ถามพ่ออยู่ นี่ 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 แล่นแล้ว แล่นแล้ว แล่นไปไสนั่นน่ะ หาวดองดอง น้อง มันสิหนี น้องสูงใหญ่ สูงขาวดำแดง อันนี้ก็เป็นฟาร์มวัวเล็กๆ นะคะ อาชีพเสริม อาชีพรถพ่วงก็ไม่ทิ้ง เออ <laughs> เจ็บแทนงัว เงือดไหล น้อง แม่มันมาแล้ว ย่าน <laughs> ย่านแม่มัน แม่น้องก็โหดอยู่นะ บ่แม่นบ่โหด จ้าพ่อ บ่ฮู้คือกันจ้ะ บ่อยู่ นี่ก็น้องเบียร์ หวงนัก <laughs> น้องฟองเบียร์ หนุ่มฟองเบียร์ อย่าข้ามคอกเด้อ อันนี้ก็สิมาอยู่หลุมเก่าแล้ววะนี่ สิย่างมาอยู่หลุมไฟเก่า โอ้ย สิเข้าไปหาจั่งใด มีแต่ขี้ตม อันนี้น้องฟองเบียร์นอนนอกคอกนะคะ อันนี้นอนข้างใน น้อง เบิ่ง ไปแย่งเขากินล่ะ อันนี้ทันได้เบิดอยู่ ไปกินนู่นแล้ว โอ้ย เตะกองไฟจนดับเบิดแล้ว น้อง แป้งจักอยู่ไส อันนี้น้องจักเดือนละบุ ลืม อันนี้ก็แม่มัน แต่มันหลุดออกมา มันออกทางนู่น แล้วมันก็ต้องไปเข้าทางนู่นเลย น้องฟองเบียร์ เราจะไม่ห้าวกับน้องฟองเบียร์ โอ้ย เอาไฟใส่ก่อนนี่ มันเขี่ยดับ จักมันเขี่ยดับหรือดับเองบุ สิให้มันลุกคือเก่า อะไร เธอมองอะไรฉัน เนี่ย มากินที่เดิม งัวน้อยก็หาวดองๆ อันนี้ก็สาว สาวสวย สองสาว อันนี้ลูกหนึ่งบ่หรือลูกสอง อ่านบ่ฮู้อะ แล้วก็ตัวน้อย ตัวน้อย อันนี้ก็บ่น้อยแล้ว แต่ตัวน้อยสุดอยู่พุ้น อยู่กับน้องดาวนะคะ น้องดาวเพิ่งคลอด ปานว่าอูฐหยังดูนี่ อันนี้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ มันสิหนีเฮาแล้วนี่ มาไกลมันโพด <laughs> มันก็ให้เล่นนำนะคะ เบิด อ้วน น้องอ้วน ไปแล้ว กลับเข้าคอกให้ถืกทางนะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แล้วแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ก็เบิ่งส่ำนี้แหล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่มาให้เบิ่งใหม่ <laughs> ว่าสิมีตัวใดเข้ามาเพิ่มบ่ หรือว่าจะเอาตัวใดออกไป จะได้ออกหรือจะได้เข้า ก็ตอนนี้ก็ยังมีแค่นี้ สอง สี่ หก เจ็ดตัว พร้อมกับตัวเล็กสองตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย